สวัสดีค่ะ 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 วันนี้นะคะมุกจะพามารีวิวสินค้าตัวต่อไปนะคะ ที่มุกซื้อมานะคะ นั่นก็คือนั่นนั่นสิ่งที่คนไทยต้องกินตลอดเวลานะคะ ก็คือเจ้าข้าวตัวนี้นี่เองนะคะ ถ้าใครคิดจะมารัสเซียประเทศรัสเซียมาอยู่รัสเซียหรือมาเที่ยวนะคะ แล้วก็อยากกินข้าวนะคะ ก็จะเป็นอะไรที่หากินยากนะคะ คุณพี่ต้องจัดการปรุงเองนะคะ ดังนั้นมุกจะขอแนะนำนะคะ เจ้าตัวข้าวตัวนี้นะคะ ยี่ห้อนี้นะคะ ซึ่งมันจะเป็นมีคุณสมบัติที่เป็นเม็ดสีเอ่อ เหลืองๆนะคะนิดนึงนะคะ สีเหลืองอมเขียวนะคะ ยี่ห้อนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ มันจะ ข้าวที่รัสเซียจะไม่ขายเป็นห่อขนาดใหญ่นะคะ เหมือนที่บ้านเรานะคะห้าโลสิบโลและเป็นกระสอบนะคะ เขาจะขายขนาดเล็กแค่นี้นะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่อาหารหลักของเขานะคะ นะคะ ก็คือเขาจะกินบ้างไม่ทานบ้าง ก็จะขายกันแบบนี้นะคะ มีขนาด แปดร้อย กรัม เก้าร้อย กรัมนะคะ ก็จะมีขนาดเล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มีสกอตเทปติดด้านหลังแบบนี้คือไม่ต้องฉีกนะคะ มันสามารถเปิดใช้ได้เลยนะคะ ใช้หมด ใช้ไม่หมดนะคะ คือที่นี่เขาไม่ได้กินข้าวเราอยู่คนเดียวก็สามารถหุงได้หนึ่งถุงหุงได้ประมาณสามวันนะคะ กินได้นานนะคะ แล้วก็ตัวนี้ ขอ confirm ว่าถ้าเป็นยี่ห้อนี้นะคะ แล้วถ้าเป็นข้าวกล้องนะคะ ข้าวกล้องมันปูนะคะ ก็จะรสชาติดีนะคะ แล้วก็ไม่แข็งนะคะ texture ไม่แข็งนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เพื่อนๆนะคะ สามารถที่จะทานหาทานได้นะคะ ถ้าเป็นตัวที่มุกรีวิวนี้นะคะ จะต้องอรับรองว่าดีแล้วนะคะ มุกถึงเอามารีวิวนะคะ หุงเสร็จนะคะ ก็จะ รู้สึกว่าได้กินข้าวกล้องนะคะ เหมือนเมืองไทยเลยนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าแข็งว่าอ่อนไปนะคะ ตัวนี้โอเคมากๆเลยค่ะ <laughs> โอเค ถ้าใครชอบคลิปของมุกนะคะ กดช่วยรบกวนช่วยกดติดตามนะคะ กด subscribe กดแชร์ กดไลค์ แล้วแต่คุณพี่จะกรุณานะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย